สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทางช่องรอนเทิดพงศ์ครับมื้อนั้นนะครับพามามึงงัวออกลูกนะครับของอยู่ที่บ้านเราจันทร์นะครับของพอสายทองนะครับเนาะที่ว่าผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาอีกทีหนึงนะครับเนาะกะว่าจะมามึงว่ามันออกมาแดงๆเข้มๆแล้วสีมันสิออกหลายบ่นะครับเนาะผลปรากฏว่าสีสีติดนะครับสีออกบ่หลายเลยนะครับแดงเข้มคือเก่านะครับลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวแม่นะครับเนาะนี่ครับแม่กับลูกยืนข้างๆกันนั่นตัวลูกกำลังย่างอยู่ครับ มื้อนี้นะครับก็เลยพามามึงอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรอนเทิดพงศ์ให้กันนำนะครับนะบ่สิมีตอนเรื่องการเกษตรเรื่องงัวมาให้ท่านผู้ชมได้มึงหลากหลายชนิดครับเดี๋ยวไปมึงดูงัวตัวนี้อีกนะนำกันนะครับท่านผู้ชมกะว่าสิมาติดตามมึงนะครับว่าสีงัวนะครับยังแดงเข้มเหมือนดินะครับเนาะลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับบางคนก็ว่าได้ตัวผู้หลายนะครับแต่ว่าอยู่นี่ได้ตัวแม่ครับนี่แดงเข้มเลยตั้งชื่อไปไปครับไว้ใส่ต้อง <laughs> จดทะสิจดสิจดทะเบียนบ่จดทะเบียนบ่ครับเนี่ยนี่นะครับเนาะบ่ทันได้จดบ่ทันได้จดเด้ครับเนาะแต่ใบใบกับหลอดก็ยังบ่ครับนี่โอ้นี่นี่แดงเข้มเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละแดงเม็ดบักขามนี่ตัวแม่นะครับนี่เป็นตัวแม่ตัวแม่กับสีแดงเข้มนะครับหนังงามพอสมควรละลูกมากก็เลยงามนํนะครับลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นี่นะครับท่านผู้ชมที่ผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับฝากคอมเมนต์นะครับบอกกันฟังแน่ว่าได้ผู้ใดได้ตัวแม่แน่ผู้ใดได้ตัวผู้แน่นะครับเนาะอยากมึงเสียงส่วนหลายนะครับว่าผู้ใดได้ระวังตัวผู้ตัวแม่นี่มันสิเป็นคือเขาไว้ดีบ่นะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันมึงนะครับเนาะพูดคุยกันมึงได้เดี๋ยวไปชมทางพี่รอบหนึ่ง เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับเนาะปัจจุบันนี้ก็สิเป็นพวก เค เอฟ พวก ซี วาย ก็ถือว่าคนให้ความนิยมพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่าคนมันติดมันติดตลาดนะครับเนาะคนกับผสมหลายนะครับได้ได้รับความนิยมนะครับลูกมันก็มางามนะครับ ซี วาย มาในชาวบ้านก็เลยผสมหลายพอสมควรนะครับเนาะแต่ว่าบางบางตัวผสมออกมากับทองลายข้อลายก็มีนะครับเนาะมันก็เป็นพันธุกรรมของของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของพ่อ ซี วาย นะครับเนาะนี่ ฝากท่านผู้ชมติดตามไปนำนะครับแล้วเดี๋ยวสิพาไปชมอ่า อ่างัวนะครับอยู่ที่ ฟาร์มใหญ่ๆนำนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้กำลังติดต่อเพิ่นไปนะครับเดี๋ยวสิพาไปชมฟาร์มไปชมฟาร์มเพาะพันธุ์งัวนะครับเนาะ โอ้คือได้สีแดงเข้มแท้วะ สุดยอดเลย ผสมสีไว้ป่ะครับบัดนี้ นี่ครับ โอ้มันเป็นบางตัวครับ นี่แดงเข้มเลยเห็นทางนี้เห็นชัดเลย นี่นะครับ นี่ที่ว่ามาไทยมันนะที่มันออกลูกนะครับเนาะไปย้อนคลิปมึงตอนมันออกลูกได้นะครับเนาะที่ลงไปแล้วนะครับเนาะ ตัวมันงามแห้งครับ พวก เห็นครับเอ่อโลโจอยู่บ้านกอกตัวงามงามขาใหญ่ๆแม่นครับ แม่นครับเคยถ่ายคลิปลงอยู่ครับ แม่ก็บ่ได้นั่นปานใดเดะครับแต่ว่าลูกออกมางามแห้ง โลโจครับ งัวนอกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มามา นะครับท่านผู้ชม นี่แหละแม่แม่บอกอันนั้นในอนาคตเพิ่น เตรียมกำลังเตรียมสวนยางป่ะครับนี่
กำลังเตรียมสวนหญ้า
พูดนะครับกำลังเตรียมสวนยาง
ปาดหญ้าไว้อย่างดี
นี่เปียติ นี่เปียปากยาหวานติ
หญ้าหวาน หวานอิสราเอล
อืมเอปลูกกำลังเตรียมให้นะครับเดี๋ยวเห็ดฟาร์ม <laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิสร้างซ้ำ
คุณนะ
<laughs> นั่งเตรียมหญ้าอยู่
นะครับเนาะพามาชมนะครับเนาะพันธุกรรมงัวงามๆนะครับเนาะฝากท่านผู้ชมกดติดตามให้กันนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ